ต่อสู้คดีพยายามฆ่าแพ้ชนะวัดกันที่ตรงไหน อันดับหนึ่งเลยนะครับ ข้อเท็จจริงที่ดีครับว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการพยายามฆ่าจริงๆ 2นะครับ คำพูดเราในชั้นสอบสวนกับชั้นจับกุมอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญว่าเราให้การไว้แบบไหนอะไรยังไงบ้าง3นะครับสำคัญที่สุดในบรรดาเลยนะครับบรรดา3ข้อเลย คือทนายที่มีฝีมือในการทำคดีพยายามฆ่าจริงๆก็คือมีประสบการณ์นั่นแหละเคยทำจริงๆนั่นแหละเคยชนะจริงๆนั่นแหละอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าทนายมีหน้าที่ในการไปหักล้างพยานหลักฐานของอัยการหักล้างน้ำหนักคำพูดของผู้เสียหายที่อ้างว่าเห็นเรายิงยิงยังไงยิงแบบไหนยิงยังไงบ้างอ้างว่าเราเกี่ยวข้องจริงเกี่ยวข้องยังไงเกี่ยวข้องแบบไหนลักษณะการที่เราเข้าไปหาเขาเข้าไปหาทางไหนซ้ายขวาซึ่งพยานผู้นี้สามารถอาจจะมีหลายคนถ้ามีหลายคนแล้วทำลายน้ำหนักได้ตีแตกได้ว่า2คนเนี่ยเบิกความไม่ตรงกันในสาระสำคัญของคดีก็ทำให้ชนะคดีได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเลือกทนายความไปต่อสู้คดีพยายามฆ่านะครับถ้าอยากคำปรึกษาฟรีทนายกรเบื้องต้นนะครับสามารถดูเบอร์หน้าโปรไฟล์ได้แล้วโทรมาได้หลัง9 โมงเช้าก่อน2 ทุ่มไม่รับสายเป็นช่วงโทรใหม่นะครับเนื่องจากทนายกรอาจจะติดงานจริงๆด่วนโทรมาทักแชทนะครับขอทุกคนโชคดีในการเลือกทนายความครับขอบคุณมาก